สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเด้อครับเด้อ มื้อนี้แอดมินสิพาพี่น้องนะครับ มาตามเลขธูปปู่ใหญ่นะครับ เลขธูปปู่ใหญ่ ครั้งนี้เกิดปาฏิหาริย์อีกแล้วนะครับ เกิดปาฏิหาริย์อีกแล้ว ซึ่งจะเป็นเรื่องใดนั่น พี่น้องเข้าไปติดตามรับชมได้เลยครับ
คันไหว้ธรรมดาก็บ่มีหยังหลายนะครับ มีแค่ดอกไม้กับของไหว้ธรรมดาผลไม้ นะครับ แต่ว่าคันไหว้แบบบวงสรวงกับไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เครื่องจะสิหลายจักหน่อย คันไหว้บวงสรวงนะครับ แต่คันไหว้ธรรมดาก็ ประมาณนี้นะครับ มีข้าวของเครื่องไหว้นะครับ มีน้ำหวาน มีน้ำธรรมดา มีข้าวตอกดอกไม้นะครับ มีผลไม้ นะครับ แต่ยังรออยู่นะครับ รู้สึกว่าธูปจะไม่ซ่าจักหน่อย นะครับ รอกันอีกจักหน่อยเนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวเราจัง จะกลับไปเบิ้งอีกรอบหนึ่งนะครับ เอา มาเบิ้งบัดนี้เลขสี่หายนะครับ เห็นแตะห้อยเลขสี่ เห็นแต่ห้อยเลขสี่แต่ว่าเลขสี่หายนะครับ เห็นเลขแปดขึ้นมา โผล่ขึ้นมานะครับ เอา คือที่เป็นจังซี่เนาะพี่น้องบัดที่นี่ เออ เปลี่ยนสีเนาะครับบัดที่นี่เปลี่ยนสีเนาะ มึงหันเห็นแปดสี่แล้ว บัดนี้เลขสี่หายไปเห็นต้น ร่องรอยนะครับเห็นต้นร่องรอย แต่ว่าตามขึ้นมาไหมพแม่นเลขแปด เอาไปจังใดเนาะบัดที่นี่เอา หักไปแล้วนะครับ หักไปแล้ว เห็นแต่แปด ก็เห็นเคลียร์กลับมาแล้วนะครับ แปดแปดบ่ปู เอาก็เป็นเรื่องแปลกอยู่ครับก็เคยมีเที่ยวหนึ่งนะครับ เที่ยวหนึ่งที่จุดธูปนะครับ จุดลงมาฮอดศูนย์แล้วศูนย์หักออก นะครับแต่ว่าธูปก็ไหม้ไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะ ก็เป็นหกหนึ่งนะครับ ก็ได้เลขหกกับเลขหนึ่งปรากฏว่าเลขออกหกหนึ่งนะครับงวดนั้น งวดนี้ ใหม่มาได้สองตัวแล้วได้แปดกับสี่แล้ว เลขสี่มาลบไปนะครับ แต่ว่าบัดเลขแปดโผล่ขึ้นมาน้ำก้นบัดที่นี่ แต่ว่าแปดกับแปดท่านได้สุดนี่ครับเนี่ย คือให้บ่หมดเนาะปูเนาะหรือมันแปดศูนย์บ่ นะครับ หรือจะมีแปดศูนย์บ่พี่น้องเอ้ยบัดที่นี่ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ จะเห็นน้ำกันนี่ละ พอเห็นกับจักสิตีตัวใดไปตัวใด คันว่าแปดก็ให้บ่เต็ม แต่ก็รอเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ เบิ่งไปน้ำกันนี่แหละครับว่าสิเกิดหยังขึ้นอีก ตอนธูปหักพี่น้องจักเห็นหมดทุกคนบ่เห็นหมดทุกคนนะครับ โอ้ปาฏิหาริย์ คิดว่าก็เป็นเลขแปดก็ได้นะครับหรือสิเป็นเลขศูนย์เนาะคือให้แบบนี้เนาะปูเนาะ มันเป็นจังซี่พี่น้องสิตีเป็นว่าจังใดก็อยู่ในดุลพินิจของพี่น้องเด้อครับเด้อ นะครับพอเฮงกับเว้าบ่ได้คือกัน นะครับ ที่แรกเห็นแปดกับสี่ พอต่อมานี่กำลังสิเห็นเลขแปดที่สองนี่เลขสี่ผัดหายหายออกไปนะครับพอหายออกไปเลขแปดโผล่ขึ้นมาธูปก็หัก นะครับ แล้วก็ เป็นแบบนี้แหละนะครับ ช่วงธูปหักพี่น้องก็คงสิ เห็นกันอยู่เนาะครับเนาะ เอาให้พี่น้องเบิ่งเอานะครับเบิ่งเอา อันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับอาจจะเป็นแปดศูนย์ก็ได้หรือเป็นแปดแปดก็ได้นะครับ เป็นแปดศูนย์หรือแปดแปด แปดแปดก็ได้ อันนี้ก็ อยู่กับความเชื่อของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับเด้อตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละนะครับ นี่เป็นเทือที่สองนะครับที่ธูปหัก เทือแรกนี่เห็น เลขออกหกหนึ่งนะครับ จุดตอนนั้นได้ศูนย์นะครับเพราะแต่ว่าวิทย์เลขศูนย์ธูปก็หัก แล้วก็ไม่ธูปก็ไม่ต่อไป อ่า ก็มีหกมีหนึ่งนะครับก็เห็นเลขหกกับเลขหนึ่งโผล่ขึ้นมา งวดนั่นก็ออกหกหนึ่งนะครับ งวดนี้คือสิมีแปดตัวเดียว นะครับ เพราะว่าธูปใหม่มาฮอดเลข แปดเลขสี่นะครับ ตัวแรกเป็นเลขแปดตัวที่สองเป็นเลขสี่ นะครับเพราะแต่ว่ากำลังสิขึ้นเลขแปดตัวที่สอง ธูปก็หักลงนะครับ เลขสี่ก็หายไปนะครับเลขสี่ก็หายไป เอาอันนี้พี่น้องก็ใส่วิจารณญาณเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ อันนี้ก็เว้าบ่ได้นะครับว่าเป็นปาฏิหาริย์หรือว่าปู่เพิ่นสิให้ตัวนี้ให้ตัวนี้ให้แบบนี้ ให้จังซี่นะครับ ให้แม่นสิแปดแปดอีหลีกับ เขาฟันอีกเทื่อนึงเด้อ ตายายภูมิเจ้าทีเด้อปู่เด้อ เขาฝันลูกหลานอีกเทื่อนึงก็ได้เด้อ แต่แม่นสิเป็นแปดแปดหรือแปดศูนย์อีหลีก็ได้ มาย้ำให้ลูกหลาน อันนี้ก็ตามที่พี่น้องเห็นนะครับเด้อ แอดมินก็สิบ่กล้าเว้าหยังไปหลายนะครับ เพราะว่าก็เป็นเหตุการณ์นี้ครั้งที่สอง นะครับ ว่า ครั้งแรกเนี่ยเป็นปาฏิหาริย์แล้วนะครับครั้งนี้สิเป็นปาฏิหาริย์อีกบ่ นะครับปู่เพิ่นสิเฮ็ดแบบนั้นอีกบ่ ก็ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับวิเคราะห์เอา ใส่วิจารณญาณเอาว่าเป็นหรือบ่เป็นจังใด นะครับ ขันแม่นตัวนี้อีหลีกะ ลูกหลานผู้ที่เพิ่นเสี่ยงโชคลาภแล้วก็ขอให้เพิ่นฝันดีเด้อปู่เด้อ ตายายเด้อ ขอให้เพิ่นฝันดีหาเทียเพิ่นนำไปเสี่ยงเป็นโชคลาภ ให้เพิ่นฝันดีให้เพิ่นฝันเกี่ยว ให้เพิ่นมีโชคลาภไปนำกันเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมก็ ให้มีโชคลาภไปพร้อมๆกัน เอาลองหาซื้อไว้นะครับแปด ศูนย์แปดแปดนะครับ เอาตามสายตาเห็นเนาะคันพี่น้อง หรือจะเปลี่ยนแปดสองก็ได้เพราะว่าธูปสองท่อนนะครับ เอาตามที่เห็นนี่แหละ ธูปหักออกเป็นสองท่อนหรือจะเปลี่ยนแปดสองหรือเปลี่ยนแปดแปด หรือเปลี่ยนแปดสี่แปด ก็เปลี่ยนได้ หรือเปลี่ยนแปดศูนย์ซื่อๆก็เปลี่ยนได้ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างก็คงสิขึ้นอยู่กับดวงบุญวาสนา คันเฮามีวาสนากับเพิ่น เพิ่นมีบารมีบุญบารมีเพิ่น มาฮอดมาถึงเฮาเฮาคงสิโชคดีเนาะพี่น้องเนาะ อ้าวขอให้โชคดีทุกๆท่านทุกๆคนเด้อสาธุเด้อปู่เด้อ ก็ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานเห็นอยู่นี่เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อปู่เด้อ ให้แม่นปู่สิให้แบบว่าแปดศูนย์แปดแปด หรือว่าแปดสอง อ่าหรือว่าเป็นแปดสี่ ก็ ให้ลูกหลานหาได้ ลอตเตอรี่ก็ได้ สาธุเด้อขอให้ลูกหลานสุผู้สุคนเป็นผู้โชคดี ขอให้ลูกหลานสุคน มีความสุข